โซจะพาทุกคนมาพบกับนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ TENKO Robot พบกับผู้บริหารของเราเลยนะคะ
ชื่อธนิตวิรัชพันธ์นะครับ เป็น TENKO Robot เอ็ม เค สาม หุ่นยนต์ที่จะมาทดแทนเจ้าหน้าที่ที่ใช้ในการตรวจสุขภาพพนักงาน พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป แล้วก็พนักงานขับรถหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ก็สามารถตรวจได้หมดตั้งแต่ตรวจแอลกอฮอล์ตรวจวัดความดันอุณหภูมิ การชั่งน้ำหนัก ความไวประสาทสัมผัส ตาบอดสี
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยจะส่งขึ้นออนไลน์แบบเรียลไทม์นี้เรียกว่า TENKO Junior ตัวนี้เนี่ยเน้นเป่าแอลกอฮอล์อย่างเดียวเลย แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีในการเป่าก็เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมพนักงานก่อนเข้าทำงานเนี่ยก็มาตรวจแอลกอฮอล์ก่อน
ค่ะ อืม มันก็คือจะ save ความปลอดภัยไปได้ในเบื้องต้น
ส่วนอันนี้เนี่ยติดรถยนต์สำหรับคนขับรถแล้วก็เป่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีการส่งข้อมูลขึ้นบนคลาวด์เหมือนกัน อันนี้เหมาะกับพนักงานขับรถผู้บริหาร
อ๋อ ถ้ามีเครื่องนี้ติดไว้ในบริษัทปลอดภัยได้อีกในระดับหนึ่ง
ปลอดภัยขึ้นใช่ตรวจสอบได้ทุกตัวเราจะมีใบสอบเทียบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้หมดทุกปี
ค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ TENKO Robot นะคะ ขอบคุณนะคะ